สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิป Divine Message ครับ อาหารของจิตวิญญาณนะครับ ก็ใครที่มาเจอคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นพลังงานสุ่ม random นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นการทำนายเนาะอาจจะเป็นการให้พลังงานดีๆนะครับผ่าน message ของไพ่ต่างๆนะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับ ผมทำเป็นซีรีส์นะครับ อันนี้ อี พี ที่สามแล้วนะครับ ก็มาดูกัน ว่า อาหารของจิตวิญญาณนะครับ ที่จิตวิญญาณของคุณต้องการครับ ในวันนี้ครับใน อี พี สาม คืออะไรครับ Leadership ครับ Step into your leadership choose your share your message นะครับ inspire and empower other ครับ ต้องบอกว่าสำหรับคนที่มาเจอเนี่ยนะครับ เรามีพลังงานของ ผู้นำนะครับ อยู่แล้วในตัวเราเองนะครับ ใครที่กำลังรู้สึกว่าคุณไม่สามารถกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวคุณได้ คุณไม่สามารถที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของตัวคุณได้ จิตวิญญาณของคุณนะครับกำลังจะบอกกับคุณครับว่าคุณมีความสามารถ มากมายที่อยู่ในตัวคุณเองเลย คุณสามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ คุณสามารถที่จะ สร้างครับหรือแชร์เรื่องราวดีๆให้กับคนอื่นได้ คุณอาจจะสร้างหนังสือ คุณอาจจะเขียนหนังสือ คุณอาจจะทำพอดแคสต์ คุณอาจจะทำช่อง คุณอาจจะทำอะไรก็ได้ครับที่เป็นความคิดสร้างสรรค์เป็นไอเดียที่สามารถที่จะส่งออกไปให้กับคนอื่นได้ สิ่งที่คุณทำงานที่คุณทำนะครับมันมีความหมายอยู่แล้วในตัวของคุณเอง ดังนั้นจิตวิญญาณของคุณกำลังจะบอกกับคุณครับว่าคุณมีพลังงานมากกว่านั้น คุณเป็นครีเอเตอร์ครับ คุณเป็นนักสร้าง คุณเป็นนักคิดนะครับ คุณเป็นคนที่สามารถสร้าง สิ่งดีๆไว้ให้กับโลกนี้ได้ หลายๆคนอาจจะเป็นคนที่มีความ มุ่งมั่นหรือมีเป้าหมายว่าอยากจะช่วยเหลือสังคม อยากจะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน คุณก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ดังนั้นคุณแค่ต้อง พาตัวเองขึ้นไปสู่พลังงานของ ผู้นำนะครับ leadership ตรงนี้มันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จสูงสุดในสายอาชีพของคุณ แต่คุณอาจจะเป็นผู้นำที่ มีความเมตตา มีความรักนะครับ ต่างๆเหล่านั้นก็ได้ อาหารของจิตวิญญาณครับที่ ส่งถึงคุณใน อี พี สาม นี้ สิ่งที่คุณทำนะครับ มันมีความหมายนะครับ Circle ครับ Everything has its right time. Honor the circle of your body. Turn into the moon magic ครับ Circle นะครับ หรือวัฏจักรทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นวัฏจักรชีวิตอยู่แล้วนะครับ Everything has its right time ทุกสิ่งทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันมีช่วงเวลาของมันอยู่แล้ว หรือ divine timing หรือสิ่งที่เรียกว่าจักรวาลจัดสรร ดังนั้นนะครับ คุณแค่ต้อง เชื่อครับว่ามันมีช่วงจังหวะเวลาชีวิตที่ดีให้กับคุณ คุณแค่ต้องรู้สึกว่าและศรัทธาว่า ชีวิตของคุณ ถ้าตอนนี้คุณยังรู้สึก มันยังไม่ได้เป็นในแบบที่คุณต้องการให้มันเป็น คุณแค่ต้องสร้างมันขึ้นมาครับ จากพลังงานของการสร้าง จากพลังงานของการเลือกนะครับ คุณมีพลังงานเลือกนะครับ อยู่แล้วในตัวเอง เลือกที่จะทำหรือเลือกที่จะไม่ทำอะไรนะครับ และในสิ่งที่คุณเลือกมันจะเป็นผล กลับมานะครับ สิ่งที่คุณเลือกในวันนี้เลือกใช้ชีวิต เลือกส่งพลังงานนะครับ เลือกคิด เลือกเชื่อ เลือกรู้สึกอย่างไรต่อชีวิตของตัวคุณ มันจะเป็นวัฏจักรกลับมา ให้คุณอ่ะได้ใช้ชีวิต ในอนาคตแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยคุณแค่ต้องเข้าใจครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไร คุณอยากจะรู้สึกว่า ไม่อยากให้ คือเราอาจจะเคยชินกับการที่เราอยู่ในอะไรที่มันเดิมๆอะครับ จนมันเป็นนิสัยบางอย่างของเราเนาะ เราพอ พอเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะเป็นเหมือนการพาตัวเองออกจาก จุด safe zone หรือ comfort zone ของตัวเราอะครับ ดังนั้นการที่เราอยากจะเติบโตหรืออยากจะมีอะไรดีๆเข้ามาเนี่ย เราต้องมี พื้นที่ว่างนะครับ ให้กับสิ่งนั้นเข้ามาด้วย ดังนั้นความกังวลคือส่วนหนึ่งครับ ที่มันเป็นสิ่งที่เป็นพลังงานจำกัดคุณนะครับ ที่ ไม่ให้สิ่งดีๆนะครับ หรือโอกาสดีๆนั้นเข้ามา แล้วก็มี trust ครับ Leap into the unknown, have faith and move forward, believe you will find ไม่ว่าตอนนี้ที่คุณมาเจอ คุณกำลังจะตัดสินใจทำอะไรอยู่ก็ตามในเส้นทางชีวิตของตัวคุณ ขอแค่คุณเชื่อครับ ในในผลลัพธ์ว่ามันจะออกมาดีขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ชีวิตที่คุณกำลังดำเนินอยู่ มันยัง ไม่ได้เป็นแบบนั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขอให้คุณมีความเชื่อครับ จิตวิญญาณของคุณกำลังบอกกับคุณครับว่าขอให้มีความศรัทธาแล้วก็ move forward ครับ ลุยต่อไปครับ แล้วก็มีความเชื่อครับว่าคุณสามารถที่จะเป็นคนคนนั้นหรือมีสิ่งนั้นได้ ดังนั้นการที่คุณจะต้องย้ำเตือนกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ ถึง ศักยภาพสูงสุดในตัวคุณคือ คุณสามารถที่จะมีความสุขในชีวิตได้ คุณสามารถที่จะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาได้ คุณสามารถที่จะเป็นใครก็ได้ในเวอร์ชันไหนก็ได้ที่คุณอยากจะเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเวอร์ชันที่เป็น ดี ดีที่สุด ดีมาก ดีเวอร์ นะครับ อะไรต่างๆเหล่านั้น คุณก็สามารถที่จะไปได้ ไพ่ใบนี้กำลังบอกกับคุณครับว่า คุณมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเอง ทุกๆคนมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเอง ขอแค่คุณเลือกเอามันออกมาใช้นะครับ อาหารของจิตวิญญาณนะครับ ในวันนี้ครับ ไพ่ใบนี้คือ Devil นะครับ การล่อลวงเนาะ อัตตาของคุณนะครับ จะทำให้คุณตกหลุมพราง ความกลัว ความกังวลนะครับ หรือความขาดแคลนภายในของคุณในโลกของจิตวิญญาณของคุณ มันคือสิ่งที่อัตตากำลังล่อลวงคุณ ดังนั้นเนี่ย ความรัก ความเมตตานะครับ ความรักโดยไม่มีเงื่อนไข การให้อภัยนะครับ การชื่นชมยินดีตัวเอง การรักตัวเองนะครับ มันจะทำให้คุณได้ connect กับ higher self ของตัวคุณครับ ดังนั้นเนี่ย จิตวิญญาณของคุณนะครับ อาจจะกำลังบอกกับคุณอยู่ก็ได้ครับว่าสิ่งที่คุณกลัวอยู่ตรงเนี้ยนะครับ มันคืออัตตาที่ไม่อยากให้คุณประสบความสำเร็จ มันคืออัตตาที่ไม่อยากให้คุณได้ได้เชื่อมโยงกับจิตอันบริสุทธิ์ของคุณ เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณเชื่อมโยงกับจิตของจิตวิญญาณ จิตของจักรวาล จิตของจิตของ พระเจ้า หรืออะไรก็ตามที่คุณจะเชื่อ อัตตาครับจะหายไป ดังนั้นเนี่ยอัตตาไม่ต้องการสิ่งนี้ครับ อาหารของจิตวิญญาณคือความรักครับ อัตตาไม่ได้ต้องการ อัตตาจะสร้างให้คุณนั้นอยู่ในความกลัว ความทุกข์ ความโศก ความเศร้า นั่นคือสิ่งที่เพิ่มพลังงานของอัตตา และเมื่อพลังงานของอัตตานะครับ มันเพิ่มสูงขึ้น แน่นอนว่ามันเป็นแรงดึงดูดเนาะ คุณก็จะดึงดูดกับสถานการณ์ที่มันเป็นสิ่งที่ อัตตาของคุณต้องการนะครับ ดังนั้นคุณแค่ต้อง กล้าเชื่อนะครับ แล้วอาจจะต้องลองเปลี่ยนอะไรบางอย่างดูเนาะ ผมไม่อยากให้คุณอมองว่าการอ่านไพ่แล้วอยากให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณคือคนที่ลิขิตชีวิตของตัวคุณ แต่ผมแค่เชื่อว่าการที่เราจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามา เราต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงที่พลังงานของตัวเรา ความเชื่อ การกระทำนะครับ คำพูดที่เราพูดครับกับตัวเอง หรือ แม้แต่นิสัยบางอย่างที่มันไม่ดีของเราอะครับ อืม ดังนั้นกฏแรงดึงดูดครับ ทำงานกับตัวเราอยู่ตลอดเวลา และ กฏแรงดึงดูดก็ทำงานกับพลังงานของอัตตาเหมือนกัน ดังนั้นคุณกลัวอะไร คุณขาดแคลนอะไรนะครับ อาหารของอัตตามันก็ไปเพิ่มตรงนั้นนั่นเองนะครับ นี่อาจจะเป็นข้อความครับ message ที่ส่งถึงคุณใน Divine Message อาหารของจิตวิญญาณ อี พี สาม นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ